Isuzu D-Max Cab Hilander ได้เป็นตัว L คันนี้ได้เป็นแคปยกสูงผ่อนเบาๆผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท และที่สำคัญใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการซื้อขายรถมือสอง กรุณาโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น ห้ามโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใดๆทั้งสิ้น หากมีการโอนเงินผิดพลาด หรือเกิดความเสียหาย ทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่รับผิดชอบทุกกรณี เชิญรับชมวิดีโออย่างมีความสุขกายสบายใจ ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้ออย่าเบิ่งซื่อๆหลายเฮ้ยขอบคุณค่ะ
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อยากบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลกได้รู้ รับรองจะถูก
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องมี่ประเสริฐผลยูสคาร์อีกแล้ววันนี้ อัปเดตรถเข้าใหม่กับนี่ Isuzu D-Max Cab Hilander ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้อย่างที่หนูขึ้นหัวไปเนาะได้เป็นตัว L นะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ ประมาณเอ่อฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก่อนจะไปชมการรีวิวรอบคัน ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และที่สำคัญพี่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางเราที่ประเสริฐผลยูสคาร์นะคะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวหนูพามารีวิวรอบคันกันก่อนเลยนะคะ กับ Isuzu D-Max Cab Hilander คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ให้ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ ครบจบทุกจุดเลยพี่ และไม่มีจุดชำรุดเสียหายเลย บอกเลยว่าเจ้าของเดิมแบบรักรถมากเลยนะคะ นี่ โอ้โห อยู่ครบอ่ะพี่ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก กระจังหน้าโครเมียมเนาะ ทุกอย่างยังครบเลย เป็นสีบรอนซ์ สีบรอนซ์หรือสีเทาประมาณนี้เนาะ ในตัวของแม็กแล้วก็เป็นแม็กใหม่นะคะพี่ขา แม็กใหม่นะคะพี่ ไม่ใช่แม็กเดิมนะ คันนี้แม็กสองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ล้อแม็กขอบสิบแปดนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะพี่ๆ แล้วก็ขยับเข้ามาด้านบนเป็นกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวนะคะ มาพร้อมโลโก้ Highlander Highlander อ่าแบบโครเมียม <laughs> เป็นสีโครเมียมและที่สำคัญนะพี่เห็นไหม นี่บันไดข้างนะคะ ในส่วนของบันไดข้างก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ ทั้งสองข้าง แล้วก็มือเปิดก็เป็นโครเมียมมีกันรอยกันลายให้ด้วยนะคะ นี่สะดวกมาก นี่ โอ้โหดีมากอ่ะ หนึ่งกันศาสตร์ สองมือเปิดโครเมียมมีกันรอยกันลาย สอง <laughs> เอาใหม่หนึ่ง <laughs> หนึ่งอ่ะ มีกันศาสตร์ สองมือเปิดโครเมียม เออ สามกันรอยกันลาย สี่บันไดข้างยังอยู่ครบ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้ม และก็ในตัวของซิลเลอร์นะ พี่ๆ เดิมๆเลยค่ะ ในตัวของกระบะเนาะก็เดิมๆ ไม่มีชนหนัก จมน้ำพลิกคว่ำย้อมแมวกอใหม่แน่นอนนะคะ มาด้านท้ายมา มีอะไรให้บ้างไหนดูซิ ในส่วนของด้านท้ายก็นี่ <coughs> ขออภัยด้วยนะพี่ๆนะคะฝาท้ายทุกอย่างใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะ ฝาท้ายมือเปิดก็เป็นโครเมียม ทุกอย่างเป็นโครเมียมหมดเลย <coughs> ขออภัยด้วยนะ ถ้าถ้าแบบว่าพูดผิดจังหวะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อต นี่มา นี่น็อตวิน็อตเดิม น็อตเดิมน็อตแท้นะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าใช้งานกระบะได้ยาวๆเลยนะคะ น็อตเดิมๆ ไม่มีถอดไม่มีขยับ ช่วงล่างแน่น เราการันตีเราขึ้นโยกมาแล้ว ถ้าใครอยากดูเบื้องหลังก็แจ้งมาได้ <laughs> นี่เป็นไงอุ้ยนี่ที่เหยียบขึ้นไปก็ยังมีโอ้โหยังดีพี่ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองพี่ เป็นแคปยกสูงได้แบรนด์หลักแบรนด์ตลาดแล้วบอกเลยว่าคุ้มมาก ได้แม็กได้ด้วย และเจ้าของเดิมมารักรถมากเลยนะคะ ไปเดี๋ยวหนูพาไปดูออปชั่นด้านในว่ามีอะไรมาให้บ้างนะคะ ไปกันเลย ปึ๊บ นี่ ว้าว เอาขอเอาที่นั่งแคปก่อนละกันนะคะตากล้องนะ ที่นั่งแคปด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะ ตัวที่นั่งก็เป็นเบาะหนังนะคะ ส่วนในส่วนของออปชั่นยังไม่มีอะไรมาให้นะ นี่ กว้าง ปึ๊บ ไม่ได้เนาะ นึกว่ามันจะเปิดได้เหมือนรุ่นเก่าๆ เปิดไม่ได้เนาะ อ่ะ มาเดี๋ยวมาออปชั่นด้านหน้าบ้างว่ามีอะไรมาให้บ้างนะคะ นี่ ได้ไหมเอ่ย โอเค อาจจะมีแบบวินหัวนิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีใครเปิดช่วยตากล้องนะ พี่ๆขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ ด้านในนะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย power เป็น เอ่อ เขาจะมีเจ้าของเดิมมีที่หุ้ม ที่หุ้มมาใส่เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของหน้าจอก็เป็นหน้าจอวิทยุแอร์ manual เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ เป็นเบาะผ้าระบายความร้อนมีที่ เอ่อ วางแก้วอีกสองตำแหน่งนะคะ นี่ที่พักแขนก็จุของได้เยอะนะ ด้านบนก็มีที่เก็บแว่นตา มีไฟทุกอย่างใช้งานได้หมดนะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าตัวหลังไฟก็เปิดเอ่อใช้งานได้หมด นี่ ที่บังแดดก็ปึ๊บ จะมีเฉพาะที่นั่งข้างคนขับนะพี่ๆ ทุกอย่างก็ดีหมดเลย ในตัวของ อ๋อ เขามีที่วางแก้วด้วยนะ ข้างๆอ่ะ ของ Isuzu อ่ะ นึกว่าจะมีแค่โตโยต้า เออ เลิศ แล้วก็นี่ช่องเก็บเอกสารทุกอย่าง สองช่องเต็มไปหมดเลยนะคะ เก็บความเย็นอะไรทุกอย่างได้หมดนะ แล้วก็ในส่วนของเนี่ยพวงมาลัย ใต้พวงมาลัยอ่ะ เขามีแบบ เหมือนวางอะไรได้เล็กๆน้อยๆเนาะ ดีเนาะ เอ้ย ครบจบนะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพดีมากเลย ใครได้ไปอย่างที่หนูแจ้งแล้วแจ้งอีกเนาะว่ามันโคตรคุ้มในตัวของ เอ่อ หัวน็อตประตูอะ หัวน็อตแคปอะพี่ๆ เดิมๆเลยนะ ไม่มีทำสีไม่มีถอดค่ะพี่ๆ โอ้โห การันตี การันตีนะคะ ไป เดี๋ยวหนูพาไปดูเอ่อในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยว่า มีอะไรให้เราแบบเอ้ย ตะกิดตะกิดเปล่า แต่เชื่อหนูเถอะ ไม่มีหรอก ถ้ามันมีนะ มันไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แน่นอน ปึ๊บ ขอ ขอมีมีหาแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ อึ๊บ มา มากันเลย อู้ เฮ้ย ดีดีดี นะคะ ในส่วนของหัวน็อตทุกอย่างเดิมๆเลยนะ นี่ พี่น็อตนะคะ น็อตฝากระโปรง น็อตฝาค้ำทุกอย่างยังอยู่ครบ แล้วก็ในตัวของ sealer ฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ แท้เลยพี่เนียบมาก อุ้ยคันนี้การันตีว่าดี ใครได้บอกเลยว่าคุ้มนะคะ ในส่วนของหัวน็อตข้างๆก็เหมือนเดิมนะพี่ ทุกอย่างดีมากเลยนะคะนี่น็อตข้าง น็อตข้างไม่ขยับเลยอะ่ะ ในตัวของโครงสร้าง เอ่อคานซ้ายขวาหน้านะคะ ดีหมดเลย แล้วก็ในตัวของแผ่นเพจนะคะ ก็ยังอยู่นะ แผ่นเพจก็ไม่ขยับด้วยนะนี่ ตัว mark ยังอยู่เลย อุ้ยใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะ ดี ดี ไอ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ นี่อู้ ดีดีดีอุ้ยคันนี้อุ้ยไม่รู้จะพูดยังไงใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันดีมากมันเนียบมาก บางคันที่หนูแจ้งไปเนาะทำอุ้ยทำไมคันนี้แบบพูดแล้วว่าดีจริงดิก็มันดีจริง ๆ บางคันก็มีการเก็บสีเฉยๆแค่นั้น แต่ว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอน ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำย้อมแมวมาแน่นอนนะคะ ถ้าใครซื้อไปแล้วตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน แต่ก่อนจะซื้อนะพี่ ถ้าสมมติว่าไม่มั่นใจก็เช็คอีกรอบได้ ก่อนซื้อก็เช็คอีกรอบได้ ซื้อไปแล้วก็เช็คได้เหมือนกันนะคะพี่ๆอ่ะถ้าใครชอบคันนี้ก็ติดต่อมาด้านล่างได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรบริษัทหรือ add ไลน์บริษัทได้เลย แอท พี เอส สามสี่ มีแอดนำหน้า ถ้าสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับ ISUZU D-Max Cab Hilander ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาพูดคุย <laughs> ไม่ใช่ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะแหมจะเป็นแบบตอบเป็นไลฟ์สดซะแล้ว <laughs> มันไลฟ์สดเยอะเกินนะพี่ๆขออภัยด้วย ถ้าสนใจก็ติดต่อมาด้านล่างได้เลย ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้รอบนี้จะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อย่าบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลกได้รู้ รับรองจะถูก